สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า แม่ลำไพส่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า ลูก FC เพิ่นอยากเบิ่งซุ้มผักว่าซั่นพี่น้องอยากเบิ่งซุ้มผักอยากเบิ่งแปลงผักว่าซั่น มื้อนี้ก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งจ้าพี่น้องซุ้มผักแปลงผักซึ่งอยู่บริเวณนี้เนาะจ้าเนาะ มื้อนั้นหดน้ำผักจ้าตักน้ำอยู่คลองนี่ล่ะมาหดผักถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอหดผักให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็เลยว่าอยากเห็นแปลงผักว่าซั่นแปลงผักก็เฮ็ดแบบมาง่ายแบบนี้แหละจ้าพี่น้องเฮ็ดบ่ยากเพราะว่าเป็นหยังจังเฮ็ดมาง่าย คือเพราะว่าอยู่นี่เป็นคอกไก่เก่าจ้าเป็นคอกไก่เก่าเพียบ่ให้เป็นการเสียประโยชน์เพียบ่เป็นการสูญเปล่าประโยชน์ก็เลยเอามาดัดแปลงเฮ็ดซุ้มบวบแล้วก็ปลูกผักใส่จ้าพี่น้องปลูกผักซึ่งก็เฮาก็บ่ได้ใส่อีหยังอีกมากมายจ้าก็คือย่งดินหรอกก็คือหว่านไปเลยเพราะว่าอยู่นี่เขามีขี้ไก่อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่เขามีขี้ไก่อยู่แล้วจ้างามอยู่แล้วเฮ็ดจังได๋ไว้ก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะจังได๋ไว้ก็ได้กินเพราะว่าเขามี ฝุ่นอยู่แล้วจ้าปลูกบวบหอมจ้าพี่น้องปลูกบวบหอม แล้ววิธีการรักษาดูแลของเฮาก็คือว่าเฮาสิตัดแต่งใบบวบออกจ้าให้เขาขึ้นไปเฮาก็สิคอยตัดแต่งใบใดใหญ่ใบใดแก่ใบใด นั่นแล้วชำรุดทรุดโทรมไปแล้วเฮาก็สิคอยตัดคอยเล็มออกคือเฮาบ่ให้เขาให้ขึ้นหนาเนาะจ้าเนาะพี่น้องเฮาคอยตัดแต่งเอาจ้า ซุ่มบวบซุ่มถั่วซุ่มแตงซุ่มบักอื้ออีหยังก็คือกันจ้าพี่น้องถ้าเขาขึ้นไปเฮาก็คอยจัดระเบียบให้เขาคอยตัดคอยแต่งออกเรื่อยๆจ้าตัดแต่งกิ่งแขนงตัด ใบตัดหยังออกบ่ให้เขาอุ้มคุ้มเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งการที่เฮาตัดแต่งออกบ่ให้อุ้มคุ้มก็คือหนึ่ง ก็คือโรคแมลงสิบ่ได้หลบซ่อนสิบ่ได้เป็นที่หลบซ่อนของโรคของแมลงจ้าพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาสิ ทำให้มีแสงส่องสอดผักข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ ผักข้างล่างเขาสิได้สังเคราะห์แสงไปได้นำกันจ้าพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่ก็เฮ็ดจากนี่จ้าก็สิมีห่มไผ่นำจ้า เฮาก็ต้องคอย จัดคอยดัดคอยแปลงเอาจ้าพี่น้อง ก็แบบนี้แหละจ้า เฮ็ดง่ายๆจ้าพี่น้องเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดแบบพอเพียงเฮ็ดแบบ โบราณจักหน่อย <laughs> บางอย่างเฮาก็ปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสมัยแต่ว่าบางอย่างเฮาก็ใช้วิถีชีวิตแบบโบราณนำ ถ้าเป็นคอกไก่เก่าคอกควายเก่าคอกงัวเก่าเฮาเอามาเฮ็ด แปลงผักมันก็จะง่ายจ้ะเฮาก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นมันจะเป็นอินทรีย์ 100% คือเฮาหว่านผักไว้แล้วก็มีแต่รดน้ำเอาจ้ะบ่ได้เฮ็ดอิหยังเขาอีกจ้ะพี่น้องตรงนี้จะเป็นซุ้มบวบจ้ะ บวบกับบักถั่วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวบวบกับถั่วขึ้นเต็มนี่ก็ โอ้ได้หลายจ้ะพี่น้องได้หลาย ปลูกได้หลายรุ่นหลายรอบจ้ะบวบถั่ว เดี๋ยวข้างบนก็สิหม้องใดตรงห้างก็สิเอาเสือกเอาหยังมาครึงให้เขาเอาจ้ะพี่น้อง กะบริเวณนี่ก็สิประมาณนี้จ้าพี่น้องนี่ ใส่อาศัยน้ำอยู่สานี่แหละจ้า อยู่หนองนี่ หนองสานี่ ส่วนทางนั้นก็จะเป็นฝรั่งกิมจูจ้า คูฝรั่งกิมจู ฝรั่งกิมจูก็ได้ออกแล้วจ้า ได้กินแล้ว ได้ออกได้กินแล้ว พื้นที่เล็กๆน้อยๆ บ่ปล่อยให้ว่างเปล่าเสียประโยชน์จ้าพี่น้อง ดัดแปลงปรับประยุกต์ใช้ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์จ้า เฮ็ดแปลงผัก แปลงผักก็สิประมาณนี้จ้า ได้หลายแปลงอยู่จ้าพี่น้อง ได้หลายแปลงอยู่ ก็สิหว่านกวางตุ้งไว้ หว่านกวางตุ้ง หว่านคะน้าไว้ แล้วก็สิเอาไปแปะไปบงหม่องใหม่นำนะจ้าพี่น้อง แบบนี้จ้า ถ้าเขาใหญ่ขึ้นมา เฮาก็เอาค่อยเอาออกไปบง ไปแปะหม่องใหม่ไปนำ ง่ายๆจ้า เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดแบบนี้แหละจ้า แปลงผักก็ได้ พี่น้องเพิ่นอยากเห็น เอฟซีเพิ่นอยากเห็นแปลงผักแน่ว่าซั่น เพิ่นเห็นหดน้ำมื้อนั้น เพิ่นก็เลยอยากเห็นแปลงผัก ก็สิอยู่ประมาณนี้จ้าพี่น้อง สิอยู่ประมาณนี้แหละจ้า แสงก็พอส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้า เขาก็สิมีแสงแดดไปตามช่วงเช้า ช่วงเที่ยงก็สิไปโดนกับอีกแปลงหนึ่งไปแบบนี้แหละจ้าพี่น้อง ช่วงแลงก็สิส่องเข้ามาทางนั้นก็โอเคอยู่จ้า กอไผ่ก็สิเอาออกอีกจักหน่อยอยู่จ้าพี่น้อง ออกอีกจักหน่อยอยู่ พอให้พืชเขาสังเคราะห์แสงได้ดีจ้า ก็สิประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง พี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งจ้า ก็เลยอัปเดตลงให้เบิ่งจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปปรับประยุกต์ใช้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง การเกษตรเรียนรู้บ่มีที่สิ้นสุดดอกจ้า เฮ็ดไปเรื่อยๆ ดัดแปลงไปเรื่อยๆจ้า เอาไปตามสถานการณ์ตามพื้นที่เฮาล่ะพี่น้อง เฮ็ดไปตามสถานการณ์ตามพื้นที่ของเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ เพื่อสิได้ทำคลิปแนวทางในการเฮ็ดเกษตรลงให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้ชมได้ดัดเอาไปปรับประยุกต์ใช้ เอาไปเป็นไอดอลไอเดียเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณ ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายผู้เข้ามารับชม ผู้กดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกๆคนเด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ